สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงผมเปล่า
ได้ยินค่ะพี่
หมายถึงเสียงหัวใจนะ
โอ้ยขอฟังใกล้ๆเลย
<laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมีภูค่ะ
ฮะ
ฮะพี่ถามว่าอะไรนะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อหมีภูค่ะ
หมีภูอุ้ยชื่อน่ารักชื่อน่ารัก
น่ารักพอเป็นแฟนพี่ได้ปะ
โอ้โห ปาดกูเฉย
ก่อนจะรับชมขอคนละไลค์คนละใจให้ผมหน่อยนะครับ มันมีผลต่อหัวใจผมมาก ขอบคุณครับ ไปชมกันต่อ
สวัสดีครับ อยู่จังหวัดอะไรกันครับเนี่ยนั่งเล่นครับนั่งเล่น
ไม่ไปเรียนเหรอหรือเรียนจบแล้ว
ไม่ไปเรียนขี้เกียจอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อยู่สระบุรีค่ะ
สระบุรีโอ้โหใกล้ๆกัน
อยู่ที่ไหนคะ
เชียงใหม่
อุ้ยใกล้
<laughs> ใกล้กี่โมงใช่ไหมเอออันนี้เรียนคาบอะไรครับเนี่ยเรียนคาบอะไรอยู่ครับ
อะไรนะคะ
เรียนคาบอะไรอยู่เหรอ
เรียนศิลปะค่ะ
เรียนศิลปะโอ้โห
ใช่ แต่เหนื่อยมากงงเป็นศิลปะแต่เหนื่อยมาก
อ้าว <laughs> ชื่ออะไรครับเนี่ย
หนูชื่อซีซีคนนี้ชื่อปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกซีปุ๊กลุกด้วย <laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสี่ ใช่หนูก็สิบสี่
โอเค ไป โอ้ย
เพลงพี่ค่ะที่ร้องเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรดี
เพลงเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรก็ได้ค่ะเพลงอะไรก็ได้เพลงเพราะๆนะคะขอเพราะๆนะคะแบบเพลงเพราะๆค่ะ
แล้วเพลงอะไรเพราะเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรเพราะ <coughs> อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดและตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักจากคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าก็รู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วกี่ครั้งที่เรารู้กัน นั้นฉันคิดว่ามันคงดีถ้าไม่มีเธอแต่วันนี้ไม่มีแล้วตัวฉันพอ
อ้าว ว้าย TikTok พี่ไหมเหรอคะ
อุ้ยหนูขอหน่อยได้ไหมอ่ะชื่อช่องอะไร
หนูหนู
ชื่อช่องอะไรค่ะเดี๋ยวไปติดตามเลย
หนูขอชื่อ TikTok พี่หน่อยค่ะขอชื่อช่อง TikTok พี่หน่อยค่ะ
ครับ เออได้
ขอชื่อ TikTok หน่อยค่ะ
ช่องนี้เลยครับ
เน็ตดีไป
ช่องนี้เลยครับช่องนี้เลยเห็นแล้วยังพี่พิมพ์ไปให้แล้ว
ไปต่อ
ไปไปสุ่มเจอกันเองป่ะงั้นละ
เหมือนแบบพากันว่างๆแล้วก็มาเล่นเลย
โอ้โห ดูแสงครับทุกคนเป็นไงคือระบบเรานี่คือจัดเต็มครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอเพลงได้ไหมเนี่ย
ได้เพลงอะไรดี
อยากฟังเพลงของค็อกเทลอ่ะลองได้ไหมของค็อกเทลอ่ะเพลงอะไรก็ได้
ค็อกเทลเพลงเพลงอะไรก็ได้เหรอ
อืม
เพลงอะไรดีวะ
ค็อกเทลมีเพลงอะไรบ้างมีคุกเข่าปะ
เอาเธอไหม
เอาอะไรมันยากเกินอ่ะเธอเหรอ
เธอเหรอ
เธอดิเธอดิแล้วเราร้องก็ได้
โอ้ไม่อ่ะ
จริงอ่ะ
ให้เขาร้อง
จริงอ่ะ
ไม่ร้องนะ
อ่ะเดี๋ยวกูร้องก็ได้ จริง
เอาคีย์ให้ถูกนะ
เออต้องฟังก่อน นานตายละกูเข้าได้ไหมเนี่ย
ให้เขาร้องอะไรดีเร็ว
ขึ้นที่ไหนได้ไหม
ได้ครับ
ต้องอ่ะ เอาพ่อแม่มาฟังกูร้องเพลงก่อน
ให้เขาร้อง
ถ้าเขาขึ้นให้กูเดี๋ยวกูร้องเอง
หยดน้ำแข็งในยามเช้า
ไม่มีเนื้อ
เธอ
พ่อแม่เนื้อให้หน่อย
สายลมช่วยอ่อนพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที
กูร้องไม่ได้สักท่อนเลย
ไปต่อ
เขาร้องไม่ได้อยู่คีย์ต่ำเกิน
ร้องไม่ได้เหมือนกัน ร้องไม่ได้อ่ะร้องไงอ่ะเธอ
เปิดเพลงเธอ
ของค็อกเทลนี่ปะ แต่จะแต่แต่
ร้องต่อร้องต่อร้องต่อเดี๋ยว
เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
มันเน็ต
ใช่ครับเน็ตพี่ไม่ค่อยดีอ่ะ
เน็ตเราหรือเปล่า
แน่เน็ตผมถ้าคีย์เรามันจะเป็นคีย์ไหนเนี่ย
เหมือนจะเป็นเน็ตเราไม่รู้อ่ะ เออวันนี้ก็ได้ไหม
เธอยังคิดถึงฉันไหม สองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม
ยังต่ำไปอยู่ดีอ่ะ
คนไกลเออมันต่ำไปอยู่ดีมันต้องเป็นคีย์ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เน็ตไม่ดีอ่ะ
เน็ตใครเน็ตเน็ตเน็ตหนูแน่นอนเลยอ่ะเน็ตหนูแน่นอนเลยอ่ะ
เน็ตพี่นี่แหละ
อยากอยากฟังเราร้องบ้างอ่ะ
เอาเพลงอะไรอ่ะเอ้ยที่จริงอ่ะร้องไอ้นี่ไปกระโดดกอดของเทีย
กระโดดกอด
พี่เล่นได้ไหม
พี่เล่นไม่เป็น
อ๋อเหรอพี่เล่นเพลงอะไรได้บ้าง
ใช่ พี่เล่นเพลงเอ่อคู่ชีวิตไหมคู่ชีวิตไหม
คู่ชีวิตเหรอได้ได้
อ่ะเราร้องเลยนะ เธอคือทุกสิ่งในความจริงในความ
ไม่ทำไมเข้าไม่ถูกอะพี่ พี่ร้องไม่ด้วยพี่ร้องไม่ด้วย
เป็นนิทานที่ฉันอ่านเขาหลับตาและนอนตา
หัวใจเพื่อ ยากอ่ะ ไม่เคยร้องเพลงแบบเข้าจังหวะกีตาร์สักรอบเลย พี่ร้องด้วย
ได้ตกลงรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน ขอจะมีเพียงเธอ นั่งอยู่
นั้นเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่ยืนหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
พี่ขึ้นยังไง
<laughs>
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เสียงมันไม่ตรงกันอ่ะพี่ก็ขึ้นให้ตามไม่ทันเออเสียงมันไม่ตรงกัน
อาจจะดีเลยแหละ
เออใช่มันมี delay ประมาณสองวิวิหนึ่งเงี้ย เอ้ยแต่เสียงเราดีนะเนี่ยแบบตะกี้เมื่อกี้พี่ร้องไม่ได้พี่ก็เลยไม่ร้องมันเป็นคีย์ผู้หญิงอ่ะ
ใช่
คีย์มันสูงเกิน
พี่ผู้ชายหนูก็ร้องไม่ได้คือหนูชอบร้องเพลงผู้ชายไง <laughs> แต่แบบเสียงก็ไม่ได้ของผู้ชายอยู่ดีก็ต้องไปหาคีย์ผู้หญิงร้อง
อ๋อ เราชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเอาชื่อเอาชื่อจริงๆหรือชื่อที่ใช้เล่นโอมิ <laughs> มีมีชื่อปลอมเลยนะ
มีชื่อปลอมด้วยเหรอพี่ก็มีชื่อปลอมแล้วงั้นอ่ะ
มีชื่อปลอมด้วยเหรออ่ะชื่อปลอมพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเจ้าชายดิ
พี่รู้ไหมว่าชื่อจริงๆพี่รู้ไหมว่าชื่อจริงๆหนูชื่อเจ้าหญิง
ใช่เหรอเอาเอาดีๆเอาดี
ใช่
ๆ
ใช่ใช่แบบชื่อเล่นแบบชื่อเล่นจริงๆอ่ะชื่อเจ้าหญิง
ตายแล้ว จริงเหรอเนี่ยโอ้เจ้าชายมาเจอเจ้าหญิงเลยทีเนี้ย เฮ้ย
เราเราชื่อจริงๆพี่คืออะไร
พี่ชื่อเอกครับ
เอกพี่เอก
ใช่เอกฮาร์ล็อกเกอร์
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์เขาค้อป่ะเพชรบูรณ์นี่
พี่ล่ะ เอ้ยน้ำไม่อาบ
อ่ะคืออะไรนะแม่
คลิปน้ำไม่อาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอ
พี่ไม่รู้จักคลิปน้ำไม่อาบอ่ะ
อ๋อมีข่าวเหรอ ที่ข่าวนั่นเหรออ๋อ
เออใช่คลิปน้ำไม่
ที่แก๊งแก๊งเด็กน้ำไม่อาบ เอออายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปดแล้วค่ะอยู่มหกละ
สิบแปดแล้วโตแล้วนะถือว่าผ่านเกณฑ์แล้วถือว่าผ่านเกณฑ์แล้ว
ผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์อะไรอ่ะ
พี่ผัด
ให้ทายว่าพี่อยู่จังหวัดอะไร
โอ้ ขอภาคไหนอะขอภาคก่อนภาคไหนภาคเหนือ
ภาคเหนือ ก็พี่บอกภาคปุ๊บก็รู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้ภาคเหนือมีตั้งกี่จังหวัด
อะไรดี
หน้าต่างงี้คนเชียงคนเชียงใหม่
<laughs> ใช่ก็ได้แต่ว่าพี่ไม่ได้พี่มาอยู่เชียงใหม่แต่ว่าเป็นคนเชียงรายเป็นคนเหนือแหละ
อ๋อ
ใช่
ก็ถูก ตอบถูก
ถูกต้องถูกต้อง มาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังอีก ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน แค่นี้แค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย แม้เธอแค่อยากให้เธอเปลี่ยนใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามไม่ไหวใจคนมันรักห้ามได้ไหมเปิดใจได้ไหมคนดี
เยี่ยว พี่ร้องเพลงเพอนะเนี่ย
เปิดใจได้ไหมล่ะเปิดใจได้ไหมล่ะ
พี่อายุเท่าไหร่
เท่าเท่ากันแล้วแหละแล้วอะ เด็กหนองไผ่เด็กหนองไผ่ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
เด็กน้องไพ่
เอาเลย รู้พิกัด
ฮะ เขาไม่รู้อ่ะ
เก่งวะพี่เก่งวะ <laughs> ให้ทายพี่อายุเท่าไหร่อะเท่าเท่ากันเท่าเท่ากัน
สิบเก้า
ยี่สิบเอ็ด
เท่ากันเท่ากันตรงไหนอ่ะ
<laughs> เฮ้ยเด็กหนองไผ่วะเฉยอะใช่เฉยอะ
พี่รู้ได้ไงอ่ะพี่รู้ได้ไง
เก่งอะพี่เก่งอะ เก่งอะเก่งอะ ก็ชุดไงมันมันดูออกไง
หรอตอนโอมิเจอแต่คนทักว่าสวนกุหลาบ
เฮ้ย สวนกุหลาบพี่ไม่รู้
ใช่หรอเสื้อนะเสื้อมันสวนกุหลาบเลย
<laughs> สวนกุหลาบมันอยู่กรุงเทพปะ
สวนกุหลาบมีหลายที่มีแบบ
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่แหมโรงเรียนดังแล้วด้วยพี่รู้พอพี่
เพราะ อะไรอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย เหรอ
ใช่แล้วก็มีคนบอก
เหรอเหรอ
<laughs> ใช่แล้วก็มีคนบอกพี่ก็เลยรู้
ติ๊กตอกพี่ชื่ออะไรเนี่ย
คนดูพี่เก่งจัดอะ มา
เออไม่คนดูพี่ก็อาจจะมีเด็กเหมือนน้องไผ่เหมือนกันโอเค
หนูคุยกับคนดูพี่ไปก่อนนะพี่เข้าห้องน้ำแป๊บพี่ปวดฉี่
อะไรครับเนี่ย ไอ้แผน คนนี้คนดู TikTok กูจะบ้า คนติดตามสี่หมื่นกว่า
ใครอะคะ พี่คนเมื่อกี้เหรอคะ
แม่เขายังไม่ตัดเลย แล้วเขาไลฟ์อยู่ด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเด็กหนองไผ่ใช่ไหมเพราะว่าเขากดดูไลฟ์ สวัสดีนะคะทุกคนเฮ้ยมึงทำไมดวงกูแบบลดเวอร์ทุกคนพี่
อุ้ยมีคนขอมามึงด้วย
ตกใจมาก
เขาคือใคร
ว้าว
วาร์ปเนี่ยมีคนขอวาร์ปเต็มเลยเนี่ย
พี่โอมิมันไม่มีฟิลเตอร์
พี่ใช่ค่ะมันฟิลเตอร์
มา warp มาเลย warp มาเลย คนขอ warp เพียบเลยเนี่ย
ไปเลยเหรอไอจีเหรอ
ใช่เอาจีก็ได้
ใช่เหรอหญิง
ว้าว
ชื่อว้าเหรอ
มา warp มาเลย warp มาเลย
พี่เขาพูดอะไรอยู่หญิงเขาอยากรู้
อันนี้ผมฟังอย่างข้างอ่ะใส่ดี
โอเค ได้ warp แล้วทุกคนแป๊บหนึ่ง
พี่เขาชื่อวาร์ปเหรอไม่เขาขอวาร์ป
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้ชื่อว่ะ โอ้โหพี่ชื่อว่ะพี่เท่เกิน
ไม่รู้ร้องเพลงอะไรบ้าง
จัดไปครับทุกคนขึ้น warp ให้แล้วนะ
ไหนเขาขึ้นมาไม่ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยขอบคุณครับได้
ทำไมหน้าในกล้องที่พี่ไลฟ์ดูอ้วนจัง เฮ้ยหน้าหนูอ้วนจัง
ไม่อ้วน
คือ
ทำไมหน้าที่ดูมันดูอ้วนอ่ะ
ไม่คือเขาแชร์หน้าจอไปใน TikTok เหรอ
ใช่
พิกัดลับ
กันเราเลย
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะไหนละไหนวะ
มาใคร
ไม่เห็นเหรอเอาตัวใหญ่เลยป่ะล่ะงั้นอ่ะอย่างนี้เลยป่ะงั้นอ่ะ
ไหนดูดิ
ตกใจมากทุกคนเดี๋ยว
โอ้โห
ปิดหน้าเลยเหรอ
ก็บอกไม่เห็นก็บอกไม่เห็นอ่ะก็เลยจัดให้ตัวใหญ่ๆเลยเออ
นี่ไงนี่กดติดตามพี่ด้วย
ขึ้นให้แล้ว
<laughs> กดติดตามเลย พลอยแหวนมาออกเร็วจะได้เป็นคนดังพลอยแหวน
ไม่เอากว่า
อยากเป็นคนดังค่ะแต่ว่าถ้าเกิดไปดู TikTok แล้วเขาอาจจะจำหน้าถ้าบางทีเขาไปดูใน ไอ จี เขาจะจำหน้า
ใช่
โอ้โหคือดูไอจีคือจำหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
นี่เอาพี่เขาพี่เขาเอา
พี่เขาเพื่อนเพื่อนหนูอยากเป็นคนดังคนนี้
ไหนมาต้องต้องทิ้งช่องละอย่างนั้นอ่ะพี่ไม่รู้จะทำให้ดังได้หรือเปล่า
พลอยแหวนถึงช่างไม่ดีอยากดัง
เฮ้ยมีคนมองมึงมาเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยน้อง
พี่เนมเนมก็ไม่เว้นเหรอหญิง
ใช่ปะเนี่ย ดังไฟ
เหรอ อยากได้บ้างพี่ข้างๆพี่หญิงใครอ่ะไอ้กัดเหรอไม่ใช่พลอยแหวนน่าจะพลอยแหวน
กันเหรอ คนนี้ไหม
วันนี้เอามาทุกคนเอามาทุกคนงั้นอ่ะเอามา
อ้าวเหรอ
กันพิมพ์ว้า
ทุกคนเอามาทุกคนเลยเอามาทุกคนเลย
พิมพ์ว้าพิมพ์ว้าให้หมดเลยโอ้ my god
สามคนตรงเนี้ยเอามาทุกคนเลย
วันนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นมากมายก็ไม่รู้ทุกคน
หรืออันนี้ปีชง
ปีชงอะไรไม่ใช่ปีชง
โอ้โหเกินมาเจอพี่ที่ปีชงเหรอเนี่ยโอ้โหเสียเสียใจแล้วเนี่ย ปีชงเฉยอะ
คือแบบ
เหมือนเอวา
หนูอะปัดเจอคนดังบ่อยมาก
อ๋อเหรอ
เหมือนเอวะอ๋อโอ้
คือ
my god มือสั่นนะคะ
ไหนขออ่านหน่อย
พี่หนู
คือคือแบบร้องเพลงเพราะด้วยไงเออคนเนี้ย
ไม่แบบคือปกติอะไลฟ์ไอจีร้องเพลงด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
น่ารักทุกคนเลย
ก็ไลฟ์ไอจีร้องเพลงพี่เขาอยู่เชียงใหม่ตอนนี้พี่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
เป็นหนุ่มเหนือจ้ะ
ใช่ครับเป็นคนเหนือครับเป็นคนเหนือ
นั่นแหละเป็นคน
ฟอแล้วจะรับฟอไหมอ่ะ
ใครฟอ
แล้วแต่บาปบุญแล้วแล้วแต่บาปบุญแล้วนะฮะจังหวะนี้
อุ้ยน้องหญิง โอ้ ทำไมคนฟอเยอะจังเป็นเซเลบเร็ว
จะรับ
เซเลบ <laughs> เป็นเซเลบเฉย ไหนโอ้โหมีคนฟอไปเยอะเกินเดี๋ยวขอไปส่องบ้างนี้ ไม่ได้ไปส่องเลยเนี่ยโอ้โห คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเหรอ เจอพิกัดละ
X T E T
เจอพิกัดละ
อุ้ย แม่อย่างนี้เราอะ
โอ้ยเกิน
เราหน้าสดแต่งนิดเดียว
คนนอกกล้องน่ารักครับ
คนนอนกล้องนอนอยู่นู่นเหรอ
นอก
นอกกล้องไหนที่นอนอยู่นั่นเหรอ <laughs> ที่นอนอยู่นั่นเหรอสบายจัดสบายจัดอันนั้นอะโอเคมาหอมปากหอมคอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปก่อนละ อ่าบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับติดตามตัวเองด้วยนะเดี๋ยวเอาตัดไปลง TikTok แน่
โอ้
ตามพี่เราตาม
บ๊ายบาย
เบบี้
อ่า